ในดินแดนอียิปต์โบราณหรือไอคูปมีกลุ่มเทพเจ้าที่ใหญ่และซับซ้อนที่สุดกลุ่มหนึ่งในอารยธรรมของโลกยุคโบราณเลย โดยที่ลักษณะเฉพาะของเทพเจ้าแต่ละองค์ก็แตกต่างกันออกไป และทุกๆองค์ก็คือตัวแทนของสิ่งต่างๆ ที่มีบทบาทต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ด้วย วันนี้เราก็เลยนำเทพเจ้าของอียิปต์ที่ดูโดดเด่นและมีความสำคัญมา 12 องค์ค่ะ เทพเจ้าองค์แรกก็คือโอไซริส โอไซริสเป็นเทพเจ้าที่สำคัญที่สุดของอียิปต์โบราณ เขาคือเทพเจ้าแห่งยมโลกที่เป็นสัญลักษณ์ของความตาย การฟื้นคืนชีพ และเป็นผู้รับผิดชอบต่อเหตุการณ์น้ำท่วมแม่น้ำไนล์เป็นประจำทุกปี 2. เทพีไอซิส เทพีแห่งเวทมนต์ เธอเป็นทั้งน้องสาวและภรรยาของเทพโอไซริส ภรรยาผู้ทุ่มเทที่ชุบชีวิตโอไซริสขึ้นมา หลังจากที่ถูกสังหารโดยเซต ไอซิสจึงเป็นตัวแทนของคุณธรรมตามประเพณีของอียิปต์ในฐานะภรรยาและแม่ด้วย 3. ฮอรัส เป็นเทพแห่งท้องฟ้า ซึ่งเกี่ยวข้องกับสงครามและการล่าสัตว์ โดยมีลักษณะเป็นมนุษย์ที่มีศีรษะเป็นนกเหยี่ยว สวมมงกุฎสองชั้น หรือแกะสลักเป็นรูปวงสุริยะ เป็นเหมือนนกเหยี่ยวกำลังบินอยู่เหนือการสู้รบของฟาโรห์ ที่อุ้งเล็บมีแส้แห่งความจงรักภักดี และแหวนแห่งความเป็นนิรันดร์อยู่ นอกจากนี้เขายังเป็นตัวแทนของกษัตริย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย 4. เซต เป็นเทพแห่งความโกลาหล ความรุนแรง ทะเลทราย พายุ ชั่วร้าย โหดเหี้ยม และสิ่งที่ไม่ดี รูปร่างหน้าตาของเซตมักถูกพูดถึงว่าเป็นสัตว์น่าเกลียด หรือมนุษย์ที่มีหัวเป็นสัตว์ เช่นหนู บางก็ว่าเป็นหมาป่า ตัวสีขาว ตาสีแดง แต่ก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าน่าจะเป็นสัตว์ชนิดใด 5. โซเบก เป็นหนึ่งในเทพเจ้าอียิปต์โบราณที่เก่าแก่ที่สุด ลักษณะของเขาคือผู้ชายที่มีหัวเป็นจระเข้ สวมมงกุฎที่ประดับด้วยขนนกกระจอกเทศสองข้าง และมีสัญลักษณ์งูเห่าอูราอิส บางครั้งอาจถูกวาดเป็นจระเข้ เนื่องจากเป็นตัวแทนของความเชื่อมโยงระหว่างเขากับแม่น้ำไนล์และร่างสัตว์ 6. รา หรือเร ราคือหนึ่งในเทพเจ้าหลายองค์ที่เกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์ มีร่างกายเป็นมนุษย์ และมีหัวเป็นเหยี่ยว พร้อมทั้งมีสัญลักษณ์รูปดวงอาทิตย์ ซึ่งมีงูเห่าพันรอบอยู่เหนือศีรษะ ชาวอียิปต์โบราณหลายคนเชื่อว่า พวกเขาเกิดมาจากหยาดเหงื่อและน้ำตาของรา 7. พทา พทาเป็นเทพเจ้าที่โดดเด่นในตำนานอียิปต์ ได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพแห่งช่างก่อสร้างและช่างฝีมือ เขาถูกเรียกว่าผู้ควบคุมช่างฝีมือหลัก รูปปั้นของเขามักปรากฏเป็นมนุษย์ในร่างมัมมี่ มีเคราสั้น ถือไม้เท้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและพลังสร้างสรรค์ของเขาเหนือจักรวาล เครื่องแต่งกายของเขาโดยทั่วไปคือผ้าห่อศพที่แนบชิดกับร่างกาย เป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมโยงกับความลึกลับของการสร้างสรรค์และการฟื้นคืนชีพ 8. ฮาเธอร์ เทพีฮาเธอร์ เป็นเทพีแห่งสิ่งต่างๆมากมาย ทั้งความรัก ความงาม ดนตรี การเต้นรำ ความอุดมสมบูรณ์และความสุข เธอเป็นผู้ปกป้องผู้หญิง แม้ว่าผู้ชายก็บูชาเธอเช่นกัน เธอเป็นธิดาของเทพรา และเป็นภรรยาของเทพฮอรัส เทพีฮาเธอร์มักจะถูกวาดเป็นรูปวัว บางครั้งก็ผู้หญิงที่มีหัวเป็นวัว หรือเป็นผู้หญิงที่มีหูเป็นวัว 9. อานูบิส คือเทพเจ้าแห่งความตาย ที่เชื่อกันว่าเขาคือผู้ที่ดูแลและห่อศพของโอไซริสในตอนที่ถูกสังหาร ก่อนที่จะถูกฟื้นคืนชีพแล้วขึ้นเป็นเจ้าแห่งยมโลก อานูบิสเป็นเทพที่มีลักษณะลำตัวเป็นคน แต่ส่วนหัวจนถึงคอเป็นลักษณะของสุนัขสีดำ ในมือถือคทา หน้าที่หลักของเขาคือการนำดวงวิญญาณของคนตายไปสู่ยมโลก เพื่อให้วิญญาณผู้นั้นได้รับผลกรรมที่ตนได้ทำเอาไว้ก่อนตาย 10. ทอธ เทพเจ้าแห่งปัญญาและการเขียน ได้รับการยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งนักปราชญ์ ลักษณะเป็นมนุษย์ที่มีหัวเป็นนกอีบิส หรือนกช้อนหอยที่มีปากยาว และอาจปรากฏตัวในรูปของลิงบาบูน หรือนกอีบิสศักดิ์สิทธิ์ ชาวอียิปต์โบราณมีความเชื่อว่า ทอธเป็นผู้คิดค้นภาษาและอักษรอียิปต์โบราณ รวมทั้งยังมีความรู้เกี่ยวกับเวทมนต์และความลับที่แม้แต่เทพเจ้าองค์อื่นๆ ก็ไม่สามารถรู้ได้ เกฟเป็นเทพเจ้าแห่งโลกของอียิปต์ เขามีงูพิษอยู่รอบหัว จึงถือเป็นบิดาแห่งงู และเป็นตัวแทนของดินที่อุดมสมบูรณ์และทะเลทรายที่แห้งแล้ง นัท เทพีแห่งท้องฟ้า ดวงดาว จักรวาล มารดา ดาราศาสตร์ และเอกภพในศาสนาอียิปต์โบราณ เธอเป็นภรรยาของเกฟที่มักจะปรากฏตัวคู่กัน ลักษณะเป็นหญิงที่ทูลหม้อข้าวไว้บนศีรษะ เป็นวัว หรือเป็นผู้หญิงเปลือยกายที่มีดวงดาวปกคลุมอยู่ และกำลังโค้งตัวอยู่เหนือโลก และทุกคนรู้จักเทพองค์ไหนของอียิปต์กันบ้างคะ ก็ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย